สวัสดีครับผมเฟรนจาก He-Ro Reptile นะครับวันนี้นะครับเฟรนจะมาแนะนำวิธีการดูแลไข่งูและลูกงูแรกเกิดนะครับก่อนจะแนะนำกันตั้งแต่เริ่มเก็บไข่เลยนะครับเก็บมาแล้วทำยังไงต่อใช้คำนี้ดีกว่าส่วนใครอยากดูวิธีการเก็บไข่ไปดูที่คลิปเก็บไข่ครับไปหาเอาเองนะครับผมนะจะเล่นนะครับโอเคก็หลังจากเราเก็บไข่มาจากแม่งูแล้วนะครับเราก็ต้องมาส่องไฟกันสิ่งที่มีควรมีคือไฟฉายนะครับ มาส่องกันนะครับโอเคก็มาส่องนะครับเนี่ยอันนี้คือเส้นเลือดนะครับเห็นไหมเอ่ยในกล้องผมไม่มั่นใจนะครับ โอเคนะครับก็ส่องไปเรื่อยๆเช็คเส้นเลือดนะครับถ้ามีก็คือโอเคแต่มีคำว่าแต่นะครับบางใบเช่น ใบนี้ก็ได้ใบนี้นะครับชัดๆเลยเนี่ยคือฝั่งขวาเนี่ยครับตรงนี้ครับไม่มีเส้นเลือดเลยเหลืองอ๋อยเลยนะครับแต่ฝั่งซ้ายตรงนี้นิดนึงมีเส้นเลือดเกาะอยู่นะครับอันนี้ฟักต่อได้นะครับไม่ต้องตกใจไข่นี้ที่เสียนะครับพอผ่านสัก 6-7 วันถ้าเขาเชื้อเดินดีเนี่ยเส้นเลือดจะค่อยๆเต็มเองนะครับใบนี้ก็เหมือนกันใบนี้มีแค่ช่วงข้างหน้าหน้าไข่ข้างบนนะครับข้างหลังไข่ไม่มีเส้นเลือดนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับฟักต่อได้ไม่เป็นไรนะครับส่วนอย่างเงี้ยถ้าแบบไม่เห็นเลยจริงๆครับก็ฟักต่อได้สักประมาณ 5-6 วันเหมือนกันแหละบางทีแค่ฟุกอาจจะมีก็ได้หรือจริงๆส่วนใหญ่มันก็คงไม่มีแล้วล่ะครับก็ปล่อยไปก็ถือว่าไม่มีเชื้อไปนะครับ โอเคอันนี้คือขั้นตอนแรกหลังจากเก็บไข่แล้วนะครับบางทีในบางกรณีนะครับไข่มันจะติดกันเป็นก้อนๆนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะฮะถ้ามันดึงไม่ได้ไม่ต้องพยายามนะครับเดี๋ยวมันขาดนะครับเพราะว่าเราพอเราฟักไปถึงประมาณ50 ถึง 50-60 วันนะครับมันจะดึงออกง่ายๆเองเช่นนี้นี่ครับชุดนี้ตอนแรกก็คือดึงไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ดึงไม่ได้เหมือนกันไม่ใช่ผมหยอกเล่นนะครับ นี่ครับดูครับปุ๊บ นี่ครับมันจะค่อยๆดึงอันนี้ดึงไม่ได้อะ นี่อันนี้ดึงได้แล้ว เห็นไหมเนี่ยแค่นี้เลย เพราะว่าอันนี้มันยังไม่ถึง60วันอันนี้มันประมาณสัก50ต้นๆเพราะปกติผมจะดึงประมาณ55นะครับก็อย่างเงี้ยถ้าดึงไม่ได้ก็ไม่ต้องพยายามมัน ใบอื่นดึงได้ก็ดึงไปปุ๊บแค่นี้เองเพราะว่าถ้าตอนเก็บไข่ใหม่มันจะแทบไม่มีใบไหนดึงได้เลย นะครับ ก็ปล่อยไป ในบางกรณีนะครับเราเก็บมาเนี่ยเราจะเจอผิวเปลือกไข่ไม่เรียบเช่นอันนี้เห็นไหมเอ่ยผมใช้ตัวช่วยชี้ด้วยนี่จะไม่บัง นี่อย่างนี้นะครับผิวไม่เรียบผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำผิวไม่สวยไม่ใช่ไข่เสียไม่ใช่ขึ้นรานะครับไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจเป็นปกตินะครับก็คือแค่เปลือกไข่ไม่สวยเฉยๆพอเราฟักไปสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ สิ่งที่ควรระวังนะฮะ คือนี่เลย พอเราฟักไปถึงช่วงหนึ่งแล้วครับไข่จะในกล่องฟักไข่จะมีไอ้น้ำเกาะนะครับควรจะหมั่นเช็ดนะครับ นี่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เช็ดนะครับแล้วไอ้น้ำมัน รวมกันจนเป็นหยดน้ำเนี่ยแล้วหยดลงไข่อะครับมันจะทำให้ไข่อาจจะขึ้นราได้นะครับถ้าเกิดขึ้นราทำยังไงขึ้นราก็ หายาม่วงมาทานะฮะ ประมาณนี้ เช็ดไปเลย ตรงข้างๆไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่โดนไข่แล้วนะครับ แล้วก็เปลือกไข่อีกแบบหนึ่งที่หลายคนเห็นแล้วตกใจมากๆนะครับ เปลือกไข่แบบนี้ อันนี้เรียกว่าเปลือกไข่บางหรือว่าเรียกว่า window นะครับไม่ใช่เสียนะครับผมเน้นย้ำนะข้อเสียเดียวของมันคือทำให้เราเห็น morph ได้โดยที่เราไม่ต้องลุ้นนะครับ นี่เห็นเลยว่าเป็น spider แต่ในกล้องน่าจะไม่เห็น ครับก็คือเห็นตัวงูเลยนั่นแหละมันคือข้อเสียเดียวคือเราทำให้เราลุ้น morph ไม่ได้นะครับเพราะว่าเรารู้เฉลยอยู่แล้วนี่ผมก็เห็นแล้วมันเป็น spider พูดแล้วเศร้า อยากได้งูขาวพอเราฟักไปถึงประมาณสัก40ถึงโทษครับประมาณ 45-50 วันครับถึง 60 วันเนี่ยไข่จะเริ่มยุบนะครับบางคนผมเห็นบางคนมือใหม่ตกใจว่าเฮ้ยไข่ยุบคือไข่เสียหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไข่ยุบเนี่ยแปลว่าลูกงูใกล้จะออกนะครับเป็นเรื่องเป็นสัญญาณที่ดีนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยเนี่ยตอนแรกไข่ตึงๆเนี่ยครับเริ่มยุบได้อย่างเงี้ย ดึงไม่ออกอยากดึงออกแล้วครับแยกได้เนี่ยแยกได้อย่างเงี้ยตึงๆอยู่อาจจะยังไม่พร้อมนะครับพอนี้มันยังไม่ถึง60วันเนาะอย่างเงี้ยเริ่มยุบแล้วเงี้ยคือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับไม่ต้องตกใจ ใครที่แบบรู้อยู่แล้วแบบเฮ้ยเทนพูดทำไมวะเขามีคนที่ไม่รู้จริงๆครับเพราะว่ามีลูกค้าทักมาหาผมหลายคนแล้วผมเลยต้อง มาทำคลิปแนะนำนะครับคำถามที่เจอบ่อยเลยก็คือ จะตัดไข่ตอนไหนดีนะครับหรือว่าแบบถ้าลูกงูเจาะมาแล้วตัดได้เลยไหมนะครับก็อันนี้ถ้าเป็นของบ้านเฟนนะครับแต่ละบ้านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับของเฟนเนี่ยเฟนจะนับว่าถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเจาะออกมาก่อนนะครับก็ที่เหลือก็ตัดได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีใครเจาะออกมา สัก60วันเราค่อยตัดดีกว่าครับ ในกรณีที่มีลูกงูเจาะมาแล้วนะครับอย่างเงี้ยเจาะจนเลื้อยออกมาเองแล้วใบอื่นเราก็ตัดได้นะครับแต่นะครับมีคำว่าแต่ตัวโตๆเลยการตัดของเรานะครับเราต้องไม่ใช่ตัดซีซัวนะครับเราต้องเล็งด้วยเช่นอย่างเงี้ยเราตัดนี้นะใช่ไหมครับแล้วเราจะตัดต่อไงครับเราต้องเล็งก่อนว่า สิ่งที่เราจะตัดต่อไปมีเส้นเลือดขวางอยู่หรือเปล่าเห็นไหมครับว่าในเนี้ยมันอาจจะไม่เห็นแล้วมันมีเส้นเลือดขวางอยู่ครับก็คือต้องดูก่อนว่าห้ามตัดโดนเส้นเลือดเอางี้ดีกว่า ระวังนะครับการตัดไข่อย่าตัดโดนเส้นเลือด โดนได้บ้างนิดหน่อยนะครับแต่อย่าโดนเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดเส้นใหญ่ครับมันก็ อาจจะไม่ดีนิดนึงเป็นอันตราย ครับผมแล้วพอลูกงูออกจากไข่แล้วนะครับบางคนจะเจอแบบนี้นะครับ อ้าวงูหาย งูอยู่นู่นไง สองตัวนี้นะครับเฟรมไม่ได้ควักเขาออกมานะครับเขาออกมาเองนะ ไม่ได้เอาออกมานะ เห็นแบบนี้ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้คือไข่แดงหรือคือรกหรือคือสายสะดืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไปเรียกว่าไข่แดงแล้วกัน ที่ห้อยอยู่ที่ตัวเขานะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับบางคนจะเคยได้ยินว่าเฮ้ยถ้าลูกงูออกมาแล้วมีไข่แดงอยู่เนี่ยต้องเอาด้ายพันนะต้องตัดทิ้งนะอันนั้นมันในกรณีที่ไข่มาก้อนนี้ นะครับ อันนี้คือไม่ค่อยเจอกัน แต่ที่เจอกันบ่อยๆอ่ะคือก้อนแค่นี้ประมาณปลายนิ้วก้อยหรือที่เป็นให้ดูเมื่อกี้นะครับ ไม่ต้องตกใจเป็นปกตินะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย เราแค่เอาเขาแยกออกมานะครับ ใส่กล่องขนาดประมาณเกือบพอดีตัวประมาณเนี้ย แล้วก็เอาทิชชู่รองพื้นนะครับพรมน้ำก็คือทำกล่องเปียกปกติในการดูแลลูกงูเลยนะครับ เพราะว่าอะไรถึงต้องแยกถึงไม่ใส่รวมไปกับชาวบ้านชาวช่องเขาแบบนี้ ที่ต้องแยกเพราะว่าอันเนี้ยสุดท้ายแล้วครับเขาจะดูดเข้าไปในตัว หรือบางตัวอาจจะตัดทิ้งก็อาจจะแบบสลัดทิ้งก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่มันจะดูด ถ้าเกิดใส่รวมไปที่เป็นเห็นอะงูลูกงูบางตัวครับ ตัวอื่นๆมันฉี่มัน อึมันอะไรเนี่ยมันแบบในกล่องนะครับ มันก็จะเปื้อนๆกับไข่ที่มันต้องดูดเข้าไปอะเฟนว่ามันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ ก็เลยแนะนำว่าแยกออกมาก่อนดีกว่า แล้วพอเขาดูดเสร็จปั๊บค่อยเอากลับใส่เข้าไป จะดีกว่า นี่ตัวนี้ก็เป็น ส่วนใหญ่จะเกิดจากลูกงูที่พร้อมเกินตัว นี่ ตอนแรกอันเนี้ยออกมาแรกๆยาวเท่าตัวเมื่อกี้นะ นี่เริ่มเห็นไหมหดเข้าไปแล้ว อ๋อไปลืมบอกเลย สมมุติถ้าลูกงูออกมาจากไข่แล้วนะครับ มันจะมีเมือกเมือกแบบว่าเหมือนเมือกไข่ขาวอะครับ เปื้อนอยู่เราเอาไปล้างน้ำครับน้ำก๊อกน้ำสะอาดนะครับ ก็เปิดแล้วก็ค่อยๆล้างให้เขาแบบว่าไม่มีเมือกครับเอาเมือกออกไป แล้วก็มาใส่อันนี้ สาเหตุที่เราต้องใส่ทิชชู่พรมน้ำนะครับ เพราะว่าลูกงูอะครับ ก่อนที่จะ อะไรนะลอกคราบแรกเขาต้องใช้ความชื้นเยอะนะครับ เราทำเรียกว่างูเปียกหรืองูน้ำนั่นเองก็คือพวกนี้ พวกนี้คืองูเปียกหรืองูน้ำนะครับ ก็อยู่อย่างนี้ไปจนกว่าจะลอกคราบแรกเลย ใช้เวลาอยู่อย่างนี้ประมาณ 7-9 วันแล้วแต่สภาพอากาศ จากที่เฟนดูก็คือถ้าร้อนจะลอกคราบเร็ว ถ้าเย็นๆก็จะลอกคราบช้าหน่อย แต่ละตัวลอกคราบไม่เท่ากันนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยทำไม แบบตัวหนึ่งลอกแล้วอีกตัวหนึ่งไม่ลอกมันเป็นปกติหรือเปล่า ที่ดูอย่างคอกนี้ เนี่ยเริ่มลอกแล้ว เนี่ยคือคราบนี่คือคราบงูเด็กนะครับ ก็จะเปียกๆนี้ ใครอาจจะไม่เคยเห็น นี่เหมือนนี่เลยอะ อะไรวะเยื่อไผ่ อย่ากินนะครับ ไม่ใช่กินไม่ได้ เนี่ยเหมือนเยื่อไผ่เลย แกงจืดเยื่อไผ่ อันนี้คือลอกแล้ว สวยมาก ขอแอบขายนิดนึง ตัวนี้นะครับคือ Banana Pinstripe นะครับ เพศผู้ราคา 8,500 บาทนะครับ สวยมาก สวยโคตรโคตรโคตรส้ม เทียบให้ดูความส้ม ในคลิปความรู้เราก็ต้องมีขายนิดนึง ตัวขวาคือตัวนี้นะครับ คือ Banana Pinstripe Pastel ตัวนี้คือ Banana Pinstripe ให้ดูความส้ม นี่สุดยอด ก็คือ 2 ตัวนี้ลอกคราบแล้ว ส่วนในพวกนี้ยังไม่ลอกนะครับ สังเกตดูได้ว่านี่มีเยื่อไผ่อะเต็มเลย ตัวที่ลอกก็ยังไม่ลอก ตัวที่ยังไม่ลอกจะมีความเงาของสีมากกว่านะครับ เพราะมันมีคราบแรกอยู่ ในกรณีนี้เราจะแยกออกไปเลยก็ได้นะครับ ตัวที่มันลอกแล้วแต่ว่าเฟนเรามาลอกพร้อมกันแล้วค่อยแยกทีเดียว เฟนขี้เกียจไม่มีอะไรหรอก อุ้ยเฟนลืมเลย ในบางตัวนะครับที่ออกจากไข่นะครับ แล้ว มันจะมีอาการเขาเรียกว่าท้องบวม สมมติว่า ทุกคน นึกตามนะครับ ว่าตัวนี้เพิ่งออกจากไข่เมื่อกี้ นะครับ ก็บางทีมันจะมีการแบบว่าตัวมาทรงแบบนี้ แล้วก็ท้องบวมตุ๋ยขึ้นมาเลย เหมือนเพิ่งกินหนูไปอ่ะให้นึกภาพงูเพิ่งกินหนูตัวใหญ่ๆไป แต่เนี้ยไม่ได้กินหนูไป มันกินไข่แดง ขอโทษครับ มันดูดไข่แดงเร็วไป คือบางทีงูมันอาจจะตกใจหรือก็แล้วแต่ครับ ที่มันอาจจะค่อยๆใช้เวลาดูดประมาณ 2-3 วันเหมือนที่เคยพูดเหมือนพวกนี้ครับ แต่บางตัวมันดูดเร็วเกินไปแล้วมันแบบแน่นท้องเหมือนเรากินบุฟเฟ่ต์มาจุกๆ วิธีการแก้ปัญหาหรือวิธีการรับมือนะครับ ก็คือห้ามใส่ใช้คำว่าไม่ควรดีกว่า ไม่ควรใส่รวมกับตัวอื่นนะครับ ควรใส่กล่องขนาดพอดีตัวจริงๆแบบพอดีกว่านี้ก็ยิ่งดี เพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้เขาอยู่นิ่งๆ แล้วค่อยๆย่อยไข่แดงนะครับ เหมือนเรากินบุฟเฟ่ต์มา ถ้าเราไปอยู่กับเพื่อนเราไปวิ่งเล่นเราไปเดินก็จุกเสียดอาจจะแน่นท้องได้เหมือนกัน ปล่อยให้อยู่นิ่งๆค่อยๆย่อยนะครับ เพราะว่าจริงๆเห็นมาหลายเคสแล้วที่ ไม่ได้แยกให้มันอยู่นิ่งๆแล้วสุดท้ายงูย่อยไม่ได้แล้วก็ น้องกลับดาว ไม่ค่อยเจอแต่ว่าเผื่อบางคนเจอ พอหลุดจาก ตรงนี้ปั๊บเราก็จะข้ามตรงนี้ปึ๊บก็พอลอกคราบแรกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ พาน้องมาอยู่กล่องแห้งได้เลย ก็จะอยู่ปกติทีนี้ก็เลี้ยงปกติครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย ไปเรื่อยๆเลยปกติ จากลอกคราบแรกนะครับ เราก็ย้ายมากล่องแห้งแล้วเนี่ย เฟนของบ้านเฟนนะ เฟนจะให้งูพักถึงประมาณ 3-4 วันนะครับ แล้วค่อยเริ่มให้มื้อแรก เพราะว่าบางทีอะครับลอกวันนี้ให้พรุ่งนี้เลย หรือลอกวันนี้ให้วันนี้เลยส่วนใหญ่งูไม่ค่อยกินหรอก เพราะว่าเรียกว่าไงอะไข่แดงมันเหมือนสารอาหารนะครับ บางตัวดูดไปเต็มที่เลยอิ่มอยู่ ยังไม่พร้อมจะกินหนูไม่ต้องตกใจนะครับ ที่บางคนเห็นแบบว่าอุ้ยทำไมบ้านอื่นกินตั้งแต่วัน2วัน2วันแรกเลยอะบ้านเรา3-4วันแล้วยังไม่กินเลยงูต้องผิดปกติแน่ๆไม่ใช่นะครับเขาแค่อิ่มอยู่เฉยๆเหมือนคนเราครับ มันก็มีความหิวความอิ่มไม่เท่ากัน ในคอกเดียวกันก็ไม่เท่ากันนะครับเฟนเคยเจอบางตัวอิ่มไปประมาณอาทิตย์กว่าๆเลยถึงจะเริ่มกิน สังเกตได้ง่ายๆเลยว่างูตัวไหนอิ่มอยู่คือท้องเขาจะยังป่องๆอยู่ ไม่ใช่ป่องน่าเกลียดคือแบบป่องแบบป่องปกติเหมือนแบบงูสมบูรณ์นะครับ ทั้งที่เราไม่เคยกินให้หนูเลย เพราะว่าไข่แดงเขายังอยู่เขายังมีสารอาหารอยู่เขาก็เลยยังไม่หิว ไม่ต้องตกใจนะครับ ในใครที่อยากจะ แบ่งปันน้องให้คนอื่นนะงูฉันเพาะงูมาได้แล้ว สมบูรณ์ได้มอฟที่สวยแล้วลอกคราบแรกแล้ว ต้อง ทำยังไงต่อ ต้องใช้เวลาแค่ไหนถึงจะย้ายบ้านได้ ก็ถ้าเป็นมาตรฐานนะครับสำหรับของ He-Ro Reptile ของเราเนี่ยครับ เราจะให้เขาหัดกินประมาณ 3 มื้อ ก่อนนะครับ ถึงจะย้ายบ้านได้ทำไมต้อง 3 มื้ออะเฟนทำไมไม่ 10 มื้อทำไมไม่มื้อเดียวไปเลย ก็จริงๆ 10 มื้อมันเยอะไปครับเฟนขี้เกียจรอไม่ใช่ 3 มื้อเนี่ยเป็นว่ามองว่าเป็นเวลาที่พอดีนะครับเพราะว่าถ้าเราให้แค่มื้อเดียวแล้วไปเลยหรือว่าย้ายบ้านเลยครับบางทีเราไม่มั่นใจด้วยว่างูตัวนั้นนะครับจะกินได้ดีจริงๆไหมบางทีมื้อแรกจะแค่ฟุกก็ได้3มื้อเนี่ยคือเราเทสแล้วว่างูกินได้ดีจริงๆดูอาการดูอะไรพวกนี้ครับ ก็ของเราก็คือจะหั่นแช่ให้ด้วย อีกขั้นตอนหนึ่งบางคนอาจจะไม่ได้หั่นแช่ไม่เป็นไรแต่ของเราหั่นแช่ให้แน่นอนอันนี้การันตีแอบขายของนิดนึง ครับผมก็ประมาณนี้แหละพอเราหัด3มื้อแล้วย้ายบ้านแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็เหมือนเลี้ยงงูปกติแหละ คร่าวๆมีประมาณนี้โอเคครับผมบ๊ายบาย ไม่สิต้องบอกว่าถ้าใครมีคำถามคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบบ๊ายบาย